สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีผู้ที่สนใจ ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่กันนะ เรียนรู้วิธีการวางไพ่และอ่านความหมายของไพ่กัน มีคำถามถามว่า ถ้าเราอยากจะดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ย จริงใจไหม เป็นรักแท้ของเราไหม หรือมาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือสิ่งอื่นใด ไพ่ทาโรต์เราจะหาคำตอบนี้ได้อย่างไร โอเค รักแท้หรือผลประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่อยากบอกอะไร อ่า โอเค อะไรคนก็แอบมาลุ้นนะว่าจะตรงกับของตัวเองหรือเปล่า แต่นี่เป็นการเรียนรู้นะ เรามาเรียนรู้เราเปิดไพ่กัน สำหรับคนที่มีไพ่อยู่ทางบ้านนะก็ลองซ้อมๆเปิดดูได้ อ่า ว่า คนที่เข้ามานี้รักแท้หรือผลประโยชน์ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือเป็นรักแท้ ซ้ายมือเป็นรักแท้ อ่ะ วางไว้ก่อน รักแท้นะ ขวามือ เป็นผลประโยชน์ อ่า เราก็จะเปิดไพ่แบบนี้เลย เสร็จแล้วเรามาดูใต้กอง ใต้กองเป็นราชา เอ้ย เป็นอัศวินถ้วย เราใช้ใต้กองด้วยนะ งานนี้ทั้งหมดจะมีไพ่ทั้งหมด รวมๆแล้วห้าใบ โอเค เราจะใช้ไพ่ใต้กอง ใต้กองเป็นตัวสรุป ตอนนี้เรามาดูกันก่อน มาอ่านไพ่ใต้กองกัน ไพ่ใต้กองเป็นอัศวินถ้วย มันคนที่เข้ามามันทำให้เขาเรารู้สึกดี ทำให้เรากระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า คนที่กำลังเข้ามานี้ โห เขาดูดี perfect ใช่ไหม เฟอร์นิเจอร์มานี่ครบเครื่อง มีทั้งรถ มีทั้งการแต่งตัวที่ดี ครบครัน อ่า ถูกอกถูกใจเราเลยนี่แหละ อ่า ถ้าไม่งั้นเราคงไม่สนใจใช่ไหม แต่โดยดูภาพรวมแล้วว่าเป็นคนแต่งตัวดี smart มีเจ้าชู้นิดๆนะ แต่ความความเจ้าชู้นี่แหละก็ทำให้เรารู้สึกหลงรักเขา อ่า คือเขาต้องเจ้าชู้กับเราคนเดียวนะ <laughs> ไปเช่าเจ้าชู้กับคนอื่นไม่ได้ เราไม่ยอมรับ ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า ว่าเนี่ย เขาเนี่ย smart ดูดีเนี่ย เขารักแท้ หรือแค่ผลประโยชน์ อ่ะ เรามาดู เอาตัวไหนดีก่อน ดูผลประโยชน์ก่อนไหม อ่ะ เรามาดูผลประโยชน์ก่อนนะ ผลประโยชน์เป็นไง คือถ้าเกิด มันเป็นไพ่ทางบวกเป็นอะไรเงี้ย เราก็อนุมานได้ว่าเขาก็มาเพื่อผลประโยชน์ใช่ไหม ถ้ามีไพ่พวกไพ่เงินไพ่อะไรต่ออะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นไพ่เราคือเขาก็มีเขาก็ไม่ได้มีต้องการผลประโยชน์อะไรจากเราใช่ไหม แต่เราดูก่อนแล้วเรามาวัดน้ำหนักกันมาเวทกันว่าอันไหนมัน ดูแล้วมันมีน้ำหนักมากกว่ากัน ผลประโยชน์ ไม่นี่เขาไม่ได้มา มารักเราเพื่อผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เขาไม่ได้วาดหวังไว้ว่าเราจะต้องอย่างนั้นจะต้องต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้เขาทำไปเพื่อความเป็นความสุขส่วนตัวเขาเลือกที่จะทำเอง อ่าเขาเลือกที่จะมาคบมาติดต่อมาพูดคุยกับคุณไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์เพราะว่าเพราะว่า อัศวินถ้วยอ่ะเขามีพร้อมหมดแล้วเขาไม่ต้องการอะไรจากคุณ เขาต้องการความสบายใจเขามาหาคุณเนี่ยเพื่อความสบายใจเท่านั้น อ่าเห็นไหมนักเรียนนักศึกษาพอ พอ อนุมานความหมายของไพ่แล้วดูวิธีการการอ่านไพ่เราจะอ่านกันประมาณนี้ ในสำนักเรานะเราจะอ่านกันประมาณนี้ในสำนักที่อื่นผมไม่ไม่ไม่ทราบนะแต่ของผมที่ผมเคยทำงานผ่าน ผ่านจากความเขาเรียกว่าอะไรผ่านดวงหลายๆดวงมามาแล้วผ่านหลายๆคนมาแล้ว วิธีนี้น่าจะแม่นสุด สังเกตจากตัวเองแล้วว่า เปิดไพ่แบบเนี้ยมันค่อนข้างจะให้ข้อมูลที่ตรงและชัดเจนละกันอ่า ก็คือสรุปผลประโยชน์ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ผลประโยชน์เข้ามาเพื่อ หัวใจสั่งมาเฮ้อได้ไหมคำตอบอย่างนี้ได้ไหมใจฉันสั่งมาหัวใจฉันรักชื่นชอบฉันตัดสินใจของฉันเอง อ่าผลประโยชน์ไม่มีอะไรหรอกฉันมีหมดแล้วอ่าไพ่บอกมาประมาณนี้นะ ต่อไปเรามาดูรักแท้ไหมเอออันนี้น่าสนใจแท้ไม่แท้เดี๋ยวเราก็วัดกันตรงนี้ เอาน่า ตัดสินใจแล้วเขาเลือกเราแล้วเนี่ยแสดงว่ารักแท้แน่นอนบุพเพสันนิวาส ทำไมล่ะ ไฮโดรแฟนมันเป็นคู่บุญไงไงคู่บุญกุศลนำพาให้เจอกัน ใช่ไหม ราชินีดาบตัดสินใจลงไปแล้วว่าต้องเป็นคุณ นะ นะทั้งบุญทุนบุญกุศลก็มา ตัดสินใจเลือกก็มานะเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้นะแอบหวังลึกๆนะ ยิ้มแก้มตุยกันไปเลยทีเดียว คู่แท้แน่นอนรักแท้แน่นอน อืมยากนะกว่าจะเจอคนที่เรารู้สึกว่า perfect คนที่ใช่ แต่ถ้าเป็นคลิปคลิปนี้แล้วคุณมาเจอเข้าเข้าอ่ะเขาก็จะเป็นอัศวินในรูปแบบของเขา ในรูปแบบของความรักของคุณ อืมเขาจะหัวเราะเขาจะใจดีจะเป็นคนโรแมนติก ไม่โมโหง่ายไม่ทำร้ายคุณแน่นอน พึ่งพาอาศัยได้เขาใจดี อัศวินถ้วยเขามีตังค์แน่นอน <laughs> แต่ไม่ถึงขั้นกับเปนะ เออถ้าเปเนี่ยมันต้องเป็นราชาเหรียญ หรือเป็นหกถ้วยเป็นหกเหรียญหรือราชาเหรียญเนี่ยประมาณเนี้ยไพ่เหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะของ โอ้ย ตกเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกบ่อเงินบ่อทองเลยแต่ลักษณะของอัศวินถ้วยมีพอทานเขาเรียกว่าฐานะปานกลาง มีกินมีใช้ช่วยเหลือได้ยามที่จำเป็นไม่ได้มีมากล้นเหลืออะไรก็เป็นวัยทำงานทำมาหากินนี่แหละแต่เงินเดือนค่อนข้างเยอะมีสมบัติพัสถานบ้างเป็นของตัวเอง นะสรุปว่าเขารักแท้อืมเขาเห็นคุณแบบว่า มันเป็นไพ่ห้าห้าไอไฮโดรแฟนเนี่ยมันเป็นการเข้า เข้าตามตรอกออกตามประตูมีกฎเกณฑ์มีแบบมีแผนมีประเพณีมันมีขั้นมีตอน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นลำดับลำดับขั้นตอนในการจีบในการสานสัมพันธ์เป็นคนให้เกียรติให้เกียรตินะให้เกียรติ ยกย่องนับถืออะไรประมาณนี้เป็นคนค่อนข้างมีศีลธรรมด้วยเป็นความรักที่ตรงไปตรงมามีศีลธรรมมีความถูกผิดอะไรพวกนี้นะค่อนข้างจะดี perfect ไปแล้วละแล้วการรักครั้งนี้มันเป็นการเลือกที่ตัดสินใจแล้วเพราะว่ามีราชินีดาบเข้ามาเป็นตัวบ่งบอกว่าฉันตัดสินใจแล้ว ส่วนในเรื่องของผลประโยชน์มันไม่มีผลประโยชน์ใดๆ The Fool บอกแล้วว่าฉันเลือกที่จะมาเองเลือกที่จะจีบเลือกที่จะตกลงปรงใจมาเป็นคู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น คนที่มาดูดวงก็จะมีความรู้สึกสบายใจได้เลยว่าเขาคนนั้น รักแท้ หรือผลประโยชน์นะมันมีเหตุมีผล พากันไปตามนั้นแต่แค่ ระยะ ตรงนี้นะอืม อย่าลืมอย่าลืมนักเรียนนักศึกษา ในความเป็นจริงชีวิตคนเรานั้น เวลาเปลี่ยนใจก็เปลี่ยน นะจำไว้นะเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนอย่าไปยึดติด ว่าตัวเขาจะต้องมั่นคงกับเราตลอดชีวิต ถ้าเขามั่นคงกับเราตลอดชีวิตถือว่าโอเคไงถูกหวยรางวัลใหญ่เลย แต่อย่าลืมว่าใจคนมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารู้ละแต่มันไม่มีอะไรไม่มีความเที่ยงไม่มีความแน่นอนเพราะฉะนั้น โอกาสเนี้ยขอโกยความสุข อ่าทำให้ตัวเองมีความสุขสิ่งที่อยู่อนาคตวันข้างหน้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเป็นตามนั้นแต่ให้เชื่อไว้อย่างหนึ่ง แต่ให้เชื่อไว้อย่างหนึ่ง เราทำดี เราก็ได้ผลดี ต้นไม้ที่เราดูแลใส่ปุ๋ย ต้นไม้ที่ดูแลใส่ปุ๋ยดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดี ผลที่ออกมามันก็ต้องดีไปด้วย เรามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้น อย่าปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติโอ้ยมันรกมันรุงรังให้น้ำบ้างไม่ให้น้ำบ้างให้ปุ๋ยบ้างไม่ให้ปุ๋ยบ้างแต่อยากจะได้ผลไม้ที่มันดีหวาน หวานนุ่มอร่อยกรอบไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผลไม้ที่มันจะออกมาจากต้นที่ดีได้คุณก็ต้องดูแลใส่ใจรดน้ำให้ปุ๋ยต้องดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอไง นะหลักการนี้นะนักเรียนนักศึกษา โอเค จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ